หนึ่งในผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกคนหนึ่งนะครับแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วนะฮะ Angela Merkel เนี่ยช่วงนี้เยอรมันกำลังเผชิญกับจะเรียกว่าวิกฤตก็ได้นะหลายเรื่องเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เลยนึกถึงผู้นำคนเก่านะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งมาตั้งสิบหกปีนะครับก่อนส่งมอบตำแหน่งให้กับโอลาฟโชลส์ในวันที่แปดธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับก็สองพันยี่สิบสี่แล้วนะครับก็ออกจากตำแหน่งมาได้สามปีแล้วเนี่ย นะฮะก็อายุเจ็ดสิบละนะฮะก็เลย มันก็เหมือนกับมีเมมมัวประมาณเขียนถึงชีวิตออกมานะครับของเธอแล้วก็ผมรู้สึกว่าน่าสนใจทีเดียวก็เลยอยากจะมาเล่าชวนเล่าให้ฟังถึงหนึ่งในผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกในยุคใหม่นะครับที่เราก็ได้เห็นผ่านตามาพอสมควร ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ การเจรจาที่ดีไม่ใช่แค่การพูดแต่รวมถึงการวางตัวการอ่านสถานการณ์และการรักษาความสัมพันธ์ด้วยถึงเวลาเรียนรู้ศาสตร์การเจรจาอย่างมืออาชีพกับคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้นำโดยเฉพาะร่วมเรียนรู้กับผมรวิศ หาญอุตสาหะและครูกรีนิธิวัฒน์ตันติพัฒน์สิริคุณจะได้ทั้งเทคนิคการเจรจาการสร้างบุคลิกที่ทรงพลังและการฝึกปฏิบัติจริงที่เข้มข้นพร้อมกันหรือยังกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเจรจาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มานอกสถานที่นะฮะอาจจะแปลกตาสักนิดนึง ก็วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของหนึ่งในผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกคนหนึ่งนะครับที่เราก็ได้เห็นผ่านตามาพอสมควรแล้วก็ ต้องบอกว่ายังไงดีล่ะจะชอบไม่ชอบเธอเนี่ยก็คงผมคิดว่าก็เรื่องเธอก็น่าสนใจอยู่ดีต่อให้คุณชอบหรือไม่ชอบเธอก็ตามนะครับ Angela Merkel เนี่ยนะครับเกิดที่ฮัมบวร์ก ในปีหนึ่งเก้าห้าสี่นะครับ แล้วแป๊บเดียวอะนะฮะไม่กี่สัปดาห์หลังจากเธอเกิดยังเป็นทารกอยู่เลยเนี่ยครอบครัวก็ย้ายไปที่เยอรมันตะวันออกนะครับเหตุผลก็คือว่าคุณพ่อของเธอเป็นบาทหลวงในนิกายโปรเตสแตนต์นะครับแล้วก็เขาเขาเชื่อว่าเขาเป็นที่ต้องการที่นั่นนะครับ ที่เมืองที่ชื่อว่าแทมเพลนนะครับครอบครัวของ Angela Merkel หรือชื่อเดิมคือคาสเนอร์เนี่ยอาศัยอยู่ที่วอลฮอฟซึ่งเป็นสถาบันฝึกอบรมด้านศาสนานะครับในบริเวณเดียวกันนั้นเนี่ยยังมีสถานที่ดูแลผู้พิการทางจิตของโบสถ์ด้วยนะครับพร้อมทั้งโรงทำสวนฟาร์มโรงทำไม้ช่างไม้นะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยวอลฮอฟเป็นเหมือนจักรวาลทางเลือกในประเทศที่เต็มไปด้วย ที่ที่มีแต่ระเบียบแบบแผนนะเยอรมันตะวันออกในยุคนั้นนะครับหลายคนก็อาจจะพอนึกภาพออกนะครับหนึ่ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะฮะกำแพงเบอร์ลินถูกสร้างขึ้นนะครับครอบครัวคาสเนอร์คือครอบครัวของ Angela Merkel เนี่ยเข้าใจดีว่า พวกเขากำลังอาศัยอยู่ในระบอบเผด็จการนะครับซึ่งสิทธิของปัจเจกบุคคลมีแค่อยู่บนกระดาษเท่านั้นนะฮะ อังเกลารู้ตั้งแต่วัยเด็กว่าเธอต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำมีเพียงที่บ้านกับครอบครัวเท่านั้นที่เธอสามารถพูดได้อย่างเปิดเผยนะครับระบายความคับข้องใจนะฮะหรือว่าพูดคุยกับน้องๆทั้งสองคนเกี่ยวกับความคิดของเธอ ที่มีต่อเยอรมันตะวันออกนะครับจริงๆแล้ววอลฮอฟก็เป็นพื้นที่เป็นเหมือน sanctuary ที่ที่ปลอดภัยนะฮะสำหรับพวกเธอและครอบครัวแต่ว่าอยู่นอกบ้านก็ต้องปิดปากเงียบเหมือนกันนะ ในฐานะลูกสาวของบาทหลวงเนี่ยอังเกลาเป็นเหมือนกับคนนอกประมาณหนึ่งนะฮะคือคือถูกแบบว่า ถูก discriminate ประมาณหนึ่งนะครับเธอเป็นเด็กคนเดียวในชั้นเรียนที่ไม่รับอนุญาตให้รับประทานอาหารในโรงอาหารตอนกลางวันนะครับเพราะแม่ของเธอไม่ได้ทำงาน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าถูกดูถูกนะครับในรัฐของคนงานและเกษตรกรนะครับ แต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าแองเกลาจะถูกบูลลี่หรือว่าไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่เพื่อนฝูงนะจริงๆแล้วเธอมีเพื่อนมากมายการที่เธอได้รับแรงกดดันจากการที่เป็นคนนอกแบบถูกนอกรีตประมาณนึงเนี่ยนะฮะแองเกลาก็รู้ว่ายิ่งต้องเรียนให้เก่งเก่งกว่าเพื่อนร่วมชั้นอีกถึงแม้ว่าเธอจะเรียนหนังสือเก่งมากเนี่ยแต่ว่าแน่นอนข้อจำกัดเรื่องตอนนั้นก็เธอก็ไม่สามารถเลือกในสิ่งที่เธออยากเรียนมากที่สุดได้นะครับแต่ว่าเธอก็ได้เลือกวิชาหนึ่งซึ่งเธอก็ชอบเหมือนกันนะฮะ ก็คือวิชาฟิสิกส์เธอเล่าให้ฟังบอกว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชาที่ง่ายสำหรับเธอตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับนอกจากนี้เนี่ยเธอยังคาดว่าวิทยาศาสตร์นะครับก็น่าจะเป็นสาขาที่ปลอดจากเรื่องไอ้อุดมการณ์ซ้ายขวาอะไรพวกนี้มากที่สุดนะครับอังเกลาเป็นนักเรียนที่ทุ่มเทมากในมหาวิทยาลัยคาร์ลมาร์กซ์ในเมืองไลป์ซิกนะครับแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นเนิร์ดที่น่าเบื่อนะครับจริงๆเธอต้องบอกว่าเธอก็มีชีวิตวัยรุ่นที่สนุกสนานทีเดียวนะครับเธอชอบจัดงานปาร์ตี้นะครับเธอยังทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยนะฮะแล้วเธอก็ไปเที่ยวผจญภัยเกือบทุกประเทศ ที่พาสปอร์ตของเยอรมันตะวันออกสามารถไปได้นะฮะตอนนั้นเธอก็บอกว่า เธอก็สนุกสนานแล้วก็พบปะเพื่อนฝูงผู้คนมากมายนะครับ หนึ่งปีก่อนที่จะเรียนจบนะครับแองเกลาก็พบกับอูริชนะครับอูริชซึ่งเป็นคนรักของเธอในเวลาต่อมาพวกเขาเนี่ยแต่งงานกันแล้วก็ใช้นามสกุลมาเคิลตั้งแต่นั้นมานะฮะ แล้วต้องที่จำเป็นจะต้องแต่งงานกันเนี่ยก็เพราะว่าถ้าไม่แต่งงานกันเนี่ยอาจจะถูกแยกไปทำงานกันคนละเมืองได้แต่เมื่อแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็สามารถทำงานเมืองเดียวกันได้นั่นก็คือช่วงเวลาของเยอรมันตะวันออกหลังจากทั้งคู่เรียนจบเนี่ยคู่สามีภรรยาก็ย้ายไปที่เบอร์ลินนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะฮะระหว่างที่กำลังหางานที่เบอร์ลินเนี่ยนะครับสตาซีก็คือตำรวจลับเยอรมันตะวันออกในตอนนั้นเนี่ยต้องการรับแองเกลาเป็นสายลับเนื่องจากเธอมีการติดต่อกับกลุ่มศาสนาอาจจะเอามาเป็นสายลับได้นะครับเพื่อจะรับข่าวต่างๆนะครับเธอหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ด้วยการแสร้งทำเป็นคนซุบซิบนินทาที่ไร้เดียงสาแบบว่าทำตัวแบบว่าไม่น่าจะเป็นสายลับได้ประมาณนั้นนะครับในที่สุดนะครับแองเกลาก็ทำงานที่สถาบันกลางเคมีฟิสิกส์นะครับแล้วก็เขียนวิทยานิพนธ์ปริญญาเอก เธอก็รู้สึกว่า ระบบที่เธออยู่ตอนนั้นน่ะนะครับระบบของเยอรมันตะวันออกเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยเอื้อ กับความอยากจะ ดำรงชีวิตในแบบที่เธออยากเป็น นะครับในแบบที่มีอิสระทางความคิดคือคนที่ ศึกษางานวิชาการเยอะๆไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตามเนี่ยก็คงเชื่อเรื่องอิสรภาพทางความคิดใช่ไหมซึ่งอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ในตอนนั้นนะฮะมันไม่มีเธอก็ทำงานไปแล้วก็ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะฮะแองเกล่าเนี่ยแยกทางกับสามีนะครับแยกทางกับสามีคนแรกแล้วก็ก็ทำงานต่อไปต่างๆนานาจนกระทั่งช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะครับแองเกล่าก็ได้พบกับ โยคาโยอาคิมนะฮะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยชื่อเยอรมันอ่านยากจริงโยอาคิมสามีคนที่สองนะครับแล้วพวกเขาก็ซื้อบ้านที่ในหนังสือเขียนไว้ว่าทรุดโทรมมากๆหลังหนึ่งนะครับใกล้เมืองแทมพลินนะครับเธอก็อยู่กับเนี่ยทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อยู่ในระบบเศรษฐกิจไอ้แบบนี้สังคมนิยมจนกระทั่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงก็ค่อยๆมาถึงนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบดีว่ากำแพงเบอร์ลินเนี่ยก็ถูกทุบลงนะครับพังทลายลงในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ Angela Merkel รู้สึกโล่งใจนะครับในที่สุดสตาซี่ตำรวจลับอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็พรรคที่เธอเกลียดชังก็ไม่มีอำนาจเหนือเธออีกต่อไป นะครับหลังจากนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกได้ถึงอิสรภาพเข้ามาแต่ว่าเธอก็ยังยังไม่รู้จะทำอะไรก็ปรึกษากับเพื่อนฝูงสามีต่างๆนานานะครับเธอก็รู้สึกว่าเออไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยความกดดันทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันส่งผลให้เธอเนี่ยอยากมองหางานทางการเมืองทำ นะครับในที่สุดเนี่ยเธอก็ เดี๋ยวก็ยังไม่รู้แหละก็ตอนนั้นก็ยังอายุน้อยๆอยู่นะครับก็เลยไปเข้าร่วมงานนะครับฟังพวกสัมมนาอะไรพวกเนี้ยกับพรรคการเมืองหลายพรรคจนในที่สุดก็เจอพรรคหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าภาษาอังกฤษนะ Democratic Awakening ภาษาเยอรมันชื่อชื่ออ่านยากมากนะครับหรือว่า ดี เอ แล้วกันนะครับก็คือแปลตรงตัวว่าการตื่นตัวทางประชาธิปไตย ต้องบอกว่าการล่มสลายของระบอบเผด็จการหรือว่าการพังทลายของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยไม่เพียงแต่ทิ้งสุญญากาศทางอำนาจไว้เท่านั้นแต่ยังคงสร้างความวุ่นวายมากมายนะครับโครงสร้างองค์กรและสำนักงานทั้งหมดต้องได้รับการจัดระเบียบใหม่นะครับแน่นอนว่าจะมีประเด็นเรื่องของการรวมชาติกฎหมายใหม่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยนะครับ Angela Merkel ซึ่งมีพื้นฐานการศึกษาที่ดีเรียนหนังสือดีเป็นจะเรียกว่าเป็นนักวิชาการที่เก่งเนี่ยนะครับก็ได้เนี่ยก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะครับได้เป็นโฆษกของ ดี เอ แต่ว่าเธอบอกว่าหลายอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นโชคชะตาและความบังเอิญเธอบอกว่าเธอได้เป็นโฆษกของ ดี เอ เพราะ ประธานกลุ่มวูฟกังชุนส์นะครับบังเอิญนัดหมายซ้ำซ้อนนะครับ ดี เอ ต้องการคนที่สามารถพูดแทนเขาได้อย่างเร่งด่วนนะครับ เพลินตอนนั้นเมเคิลว่างอยู่พอดีเป็นต้นเนี่ยก็เลยได้เป็นโฆษกอะไรอย่างเงี้ยนะครับงานใหม่งานการเมืองต่างๆนานาเนี่ยในที่สุดก็รู้สึกว่าเออเธอมีส่วนในการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็เธอก็ทำงานได้ดีมากด้วยเรียกว่าเป็นดาวรุ่งแล้วกันอ่ะใช้คำนี้นะครับในเดือนมีนาคม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยนะครับก็มีการเลือกตั้งสภาประชาชนของเยอรมันตะวันออกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับและพรรค ซี ดี ยู เนี่ยซึ่งก็ได้เป็นพันธมิตรกับกับพรรค ดี เอ ด้วยเนี่ยและกลุ่มอื่นๆก็กลายเป็นพรรคที่แข็งแกร่งที่สุด Angela Merkel ก็เป็นโฆษกของพรรค ดี เอ ใช่ไหมครับก็ไปอยู่กับกระบวนนี้ไปด้วยนะฮะก็ได้รับการแต่งตั้งอีกครั้งหลังเลือกตั้งแล้วอีกไม่นานเนี่ยพรรค ดี เอ ก็ควบรวมกับ ซี ดี ยู แล้วก็ Angela Merkel ก็ได้ร่วมงานอย่างเป็นทางการกับพรรคการเมืองชั้นนำของประเทศนะฮะ เธอพบว่าในการทำงานการเมืองช่วงแรกของเธอหลังจากรวมพรรคกับ ซี ดี ยู เนี่ยนะฮะก็มีคำถามมากมาย เช่นเงินดอยช์มาร์กจะมาไหมมาเมื่อไหร่นะครับบริษัทของรัฐที่เป็นรัฐวิสาหกิจ หรือว่าบริษัทที่เป็น state owned enterprise จะทำยังไง ระบบ social security ต่างๆ จะเป็นยังไงนะครับจะจ่ายเงินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในวันที่ สาม ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยเยอรมันก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับตอนนั้นเนี่ย Angela Merkel บอกกับตัวเองว่าเธอชอบงานการเมืองมาก ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจนะครับลาออกจากตำแหน่งโฆษกแล้วก็ลงรับสมัครเป็นสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นมันคนก็อยากจะลงกันเยอะนะฮะไอ้เมืองใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ก็มีคนแย่งไปหมดแล้ว เธอก็เลยต้องถูกส่งไปอยู่ที่เขตเล็กๆ ที่ไม่สามารถหาผู้สมัครได้ ชื่อว่าเขตกริมมันนะครับ แล้วก็เธอก็ก็คืออยู่ในเขตเล็กๆกับเขตที่ไม่ได้มีความสำคัญมาก แต่เธอก็พยายามลงพื้นที่พบปะผู้คนนะฮะต่างๆ นานาก็ทำงานกันไปนะครับ ขณะนั้นเองเนี่ยนะครับ เธอก็ลงเลือกตั้งแบบตรงนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะชนะนะครับก็อายุ สามสิบหก ปี นะครับแล้วก็เธอก็เป็นตัวแทนของเขตเลือกตั้งนี้ไปจนสิ้นสุดอาชีพเลยนะนะครับตั้งแต่ตอน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะเธอเป็นตัวแทนของเขตนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เริ่มต้นชีวิตทางการเมืองแบบเต็มตัวในฐานะนักการเมืองนะครับตอนนั้นเนี่ย พรรค ซี ดี ยู ได้เสียงข้างมาก เธอก็บอกว่าคือตอนนั้นมันมีปัจจัยหลายอย่าง เธอเป็นผู้หญิงด้วยมาจากเยอรมันตะวันออกด้วยนะครับเงื่อนไขสองอย่างนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ย มีเรียกว่ามีภาษีดีในการได้ตำแหน่งในรัฐบาลถามว่าทำไมก็เพราะว่า เธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมมันเรื่องเป็นเรื่องความหลากหลายนี่ก็ต้องย้อนไปปี เก้าสิบ นะฮะเรื่องความหลากหลายด้วยแล้วก็การรวมชาติก็ต้องมีคนจากเยอรมันตะวันออกมาด้วยไม่ใช่มีจากเยอรมันตะวันตกอย่างเดียวนะครับทำให้รัฐบาลของตอนนั้นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าโคลเนี่ยนะฮะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับในที่สุดนะครับ Angela Merkel ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสตรีและเยาวชน แต่ว่ากระทรวงนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นกระทรวงที่เรียกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกกระทรวงเกรดซีนะฮะก็คือกระทรวงแบบไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายนักนะครับแต่เธอก็ดำเนินงานหลายอย่างเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะครับเรื่องของกฎหมายทำแท้งอะไรต่างๆนะพวกนี้ เธอเรื่องโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายทำแท้งเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งกับพรรคอนุรักษ์นิยมพอสมควรนะฮะ เธอเคยพูดไว้คำคำหนึ่งว่าความก้าวหน้ามีอยู่จริงแม้ว่าจะเคลื่อนไปด้วยความเร็วของหอยทากก็ตามคือมันช้ามันช้ากว่าที่เธออยากได้นะครับ สี่ปีต่อมาตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ พรรค ซี ดี ยู ซี เอส ยู และ เอฟ ดี พี นะครับชนะเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งเฮอร์มุตโคลก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับแต่งตั้งเมเคิลเป็นรัฐมนตรีคราวนี้กระทรวงดีขึ้นละนะครับสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์ธรรมชาติและความปลอดภัยทางนิวเคลียร์นะครับ ในตอนแรกเนี่ยนะครับเธอก็เผชิญงานที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับตัวอย่างเช่นการรับผิดชอบดูแลการขนส่งแคสเตอร์นะครับซึ่งมีข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายขยะกัมมันตรังสีที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับแล้วก็มีคนมาประท้วงเยอะมากเลยนะฮะเธอก็ต้องไปพูดคุยกับผู้ประท้วงโดยตรงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันในตอนนั้นนะฮะแม้ว่าคนจะไม่เห็นด้วยกับเธอเยอะแต่ผู้ประท้วงตอนหลังก็ออกมาบอกนะว่าเออเธอก็เป็นคนที่ แม้จะมีความคิดเห็นต่างกันแต่สามารถคุยกันได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมเคิลก็เป็นฝ่ายค้านอ่ะนะฮะ ไม่ได้เป็นเสียงเสียงข้างมากแล้วพรรคเธอแพ้นะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรี ก็มาจากพรรค เอส พี ดี นะครับชื่อแกฮาร์ดชเรเดอร์เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นพอพอเป็นฝ่ายค้านเฮอร์มุตโคลนะครับก็ซึ่งเดิมทีเป็นหัวหน้าพรรคของเธอเนี่ยก็ถูกบังคับกึ่งบังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง ไม่ไม่ใช่เพราะแพ้เลือกตั้งนะแต่ว่าเพราะเกิดเรื่องอื้อฉาวจากเงินบริจาคนะครับ Angela Merkel เนี่ยก็ตัดสินใจที่กล้าหาญมากแบบเรียกเขาใช้คำว่าไม่ปรึกษาใครเลยนะครับตีพิมพ์บทความในหนังสือพิมพ์ดังฉบับหนึ่งนะครับ ตัดขาดจากที่ปรึกษาทางการเมืองเธอและเรียกร้องให้เกิดความโปร่งใสในการเมืองอย่างเต็มที่ในพรรคตัวเองนะครับการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิรูป ซี ดี ยู ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ในขณะที่คนหลายคนในพรรค ซี ดี ยู และ ซี เอส ยู กล่าวหาว่าเธอทรยศนะครับแต่สมาชิกพรรคจำนวนมากเนี่ยกลับสนับสนุนเธอและในเดือนเมษายนปี สองพัน เนี่ย Angela Merkel ได้รับเลือกเป็นประธาน ซี ดี ยู หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเธอก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็เธอเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่มีความโดดเด่นมากๆจนกระทั่งเป็นตัวเต็งเลยนะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะฮะ ถ้าคุณไปถามชาวเยอรมันที่อายุเยอะๆหน่อยเนี่ยนะครับเราไปถามเขาว่าลองเล่าเรื่องการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ให้ฟังหน่อยเนี่ยนะฮะหลายคนก็จะเล่าถึงคืนวันเลือกตั้งในเดือนวันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันห้า นะครับการเลือกตั้งจบลงด้วยความสูสีมากๆยังไม่ชัดเจนว่าใครชนะแต่คิดว่า ซี ดี ยู อ่ะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแต่คู่แข่งของเธอเนี่ยประกาศชัยชนะก่อนนะฮะ Angela Merkel เนี่ยบอกว่า ไม่อ่ะคือให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์บอกว่าความจริงง่ายๆคือคุณไม่ได้ชนะในคืนนี้ นะครับและนั่นก็คือคำแถลงแรกในฐานะผู้ชนะตัวจริงนะครับของการเลือกตั้งในปี สองพันห้า Angela Merkel ก็ได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำของประเทศเยอรมนีนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีเธอบอกว่าชีวิตของเธอนะเหมือน roller coaster จริงๆนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ผู้นำใหม่เข้ามาจำเป็นจะต้องทำก็คือ ไปพบปะ นะครับกับผู้นำประเทศอื่นกับหน่วยงานสำคัญต่างๆนะครับ เธอพบว่าเธอจำเป็นที่จะต้องเดินทาง ไปพบปะกับผู้คนมากมายไปตั้งแต่ประชุมดาวอสเจอประธานาธิบดีต่างๆมากมายนะครับแล้วเธอพบว่าการการไปเจอคนเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ไปจับมือทักทาย say hello เฉยๆแต่ต้องเตรียมพร้อมอย่างมากเกี่ยวกับ การประชุมรับทราบข้อมูลอย่างครบถ้วนเกี่ยวกับผู้คนข้อเท็จจริงผลประโยชน์ความอ่อนไหวที่เกี่ยวข้องนะครับต้องเป็นกลางต้องเป็นตัวแทนของเยอรมันนะครับต้องเข้าใจต้องผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นนะครับ Angela Merkel บอกว่าแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะครับถ้าเธอมีเวลา บ้างซึ่งน้อยมากเนี่ยนะครับเธอก็จะไปบ้านของเธอในเมืองที่ชื่อว่าอุเคอร์มาร์กนะฮะที่จะไปพักผ่อนกับสามีบ้างเป็นบางช่วงนะครับเข้ารับตำแหน่งได้ไม่นานนะครับปี สองพันเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก่อน financial crisis นิดนึงแต่มันมีสัญญาณอยู่แล้วธนาคารแห่งแรกในเยอรมนีได้รับผลกระทบจากวิกฤตสินเชื่อในสหรัฐนะครับ ปัญหาคือหากแม้แต่ธนาคารเดียวล้มเนี่ยมันจะเกิดโดมิโนขึ้นนะครับสถาบันการเงินหลายแห่งเนี่ยถ้าล้มไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะไปโอ้โหเกิดปัญหาต่างๆนานามากมาย ในเดือนกันยายนปี สองพันเจ็ด เนี่ยรัฐบาลสหรัฐตอนนั้นจอร์จบุชนะครับตัดสินใจนะครับไม่ช่วยเหลือธนาคารอย่าง Lehman Brothers นะครับแล้วก็ล้มละลายนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ก่อให้เกิดคลื่นล้มละลายที่ค่อยส่งผลกระทบไม่เพียงแต่สถาบันการเงินเท่านั้นรวมถึงเงินสกุลเงินต่างๆด้วยนะครับวิกฤตครั้งนี้เนี่ยยากเป็นอย่างมากเธอต้องลดความเสียหายให้เหลือน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่กดดันมากที่สุดนะครับมันเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากจริงๆทางการเงินและถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โดมิโนของเยอรมันก็อาจจะล้มลงได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ Angela Merkel กังวลมากที่สุดนั้นก็คือการคุกคามทางเงินยูโรของวิกฤตครั้งนี้นะครับ เธอรู้ว่าการคุกคามเงินยูโรเนี่ยหมายถึงการคุกคาม เสถียรภาพและความสามัคคีของสหภาพยุโรปด้วยนะฮะ เธอไม่ต้องการให้เกิดความเสี่ยงที่จะทำให้ ความเป็นปึกแผ่น ของยุโรปเนี่ยล่มสลายลงไปนะครับ เธอจึงออกมาตรการช่วยเหลือดูแล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินในประเทศรวมถึงการช่วยเหลือกรีซด้วยนะซึ่งมีคนไม่พอใจเรื่องนี้ก็เยอะนะครับเธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับคือโดนด่าเยอะมากนะเรื่องเรื่องกรีซเนี่ยนะครับแล้วก็เธอแต่ว่าเธอยังยืนยันว่าถ้าเงินยูโรเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยสหภาพยุโรปล้มเหลวแน่นอนเธอไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับ หลังจากนั้นมาเธอก็เจออะไรต่างๆนานามากมายแต่อีกหนึ่งเหตุการณ์วิกฤตใหญ่มากๆก็คือวิกฤตตอนนั้นมันมี Arab Spring นะครับแล้วก็มีผู้ลี้ภัยหนีเข้ายุโรปนะครับแล้ว Angela Merkel ก็ตัดสินใจรับผู้ลี้ภัยจำนวนมากนะครับการรับผู้ลี้ภัยจำนวนมากของเธอในครั้งนั้นเนี่ยนะฮะก็ทำให้โอเคผู้ลี้ภัยก็ซาบซึ้งใจแหละแต่ว่าคนเยอรมันจำนวนมากไม่พอใจอย่างมากสถานการณ์นี้ผลักดันให้ฝ่ายขวาจัดนะครับอย่าง เอ เอฟ ดี เนี่ยเริ่ม โจมตีเธออย่างรุนแรงนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยการทำนี้มาเบียดเบียนเงินภาษีของคนเยอรมันต่างๆนานาพวกนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นวิกฤตอีกครั้งหนึ่งตอนนั้น Angela Merkel ก็เป๋ๆไปอยู่นะครับ Angela Merkel พูดถึง สิบหก ปีอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา สิบหก ปีเนี่ยนะครับพูดถึงผู้คนที่เธอเจอนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับที่อเมริกาเนี่ย Angela Merkel เนี่ยเจอจอร์จ ดับเบิลยู บุชตอนนั้นเข้าตำแหน่งปี สองพันห้า นะฮะ Angela Merkel เขียนไว้ว่าเขาจริงใจและสนใจอย่างแท้จริงนะครับมีความประทับใจในแง่บวกทั้งสองคนเข้ากันได้ดีนะครับบุชเป็นคนทำงานจริงๆและติดดินครั้งหนึ่งจำได้ว่าบุชเนี่ย ทำอาหารให้เธอกับสามีกินแบบจริงจังมากๆตอนที่ไปที่เท็กซัสนะครับ Angela Merkel พูดถึงบารักโอบามาด้วยนะครับจริงๆ Angela Merkel ชอบบารักโอบามาค่อนข้างมากนะฮะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบเปิดกว้างแล้วก็ทำงานได้ดีนะครับ แต่ Angela Merkel ไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ Angela Merkel บอกว่าทรัมป์เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และแทบไม่สนใจประเด็นปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นเลยสำหรับเธอแล้วเนี่ยเขาเนี่ย ไม่อยากจะแก้ปัญหาร่วมกันแต่ต้องการชัยชนะส่วนตัวมากกว่า การทำงานกับวลาดิเมียร์ปูตินก็ยากลำบากเช่นกันนะครับเช่นเดียวกันกับทรัมป์วลาดิเมียร์ปูตินชอบเล่นเกมอำนาจเสมอนะครับบางครั้งทำให้ Angela Merkel ต้องรอมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาพาสุนัขเข้ามาในที่ประชุมทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า Angela Merkel เนี่ยกลัวสุนัขเธอคิดว่าเขาคาดหวังจะยั่วยุเธอด้วยพฤติกรรมนั้นแต่ว่า Angela Merkel ก็ไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้มารบกวนเธอและก็ไม่เคยแสดงความหงุดหงิดหรือความกลัวสุนัข ให้ให้ปูตินเห็นก็ยังดำเนินการประชุมต่อไปอย่างมืออาชีพนะครับอีกคนหนึ่งที่ Angela Merkel บอกว่ายากที่จะ handle มากก็คือสีจิ้นผิงนะครับความยากลำบากไม่ได้อยู่ที่บุคลิกของสีจิ้นผิงเขาบอกว่าสีจิ้นผิงเป็นคนที่โอเคแต่อุดมการณ์ของเขามากกว่า Angela Merkel เนี่ยให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนดังนั้นมันจึงตรงกันข้ามกับอุดมการณ์ของสีจิ้นผิงนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่ที่ยากนะครับ เธอบอกว่าการประชุมที่เราเห็น ดาวอสไปจับมือกันอะไรต่างๆในเบื้องหลังเนี่ยมันมีความอดทนการหาข้อมูลการเรียกว่าชิงไหวชิงพริบและความละเอียดอ่อนมากๆนะครับเธอบอกว่าจริงๆเนี่ยงานการพบปะผู้นำประเทศโดยเฉพาะผู้นำมหาอำนาจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีการเตรียมตัวมากแล้วเธอต้องเตรียมตัว อ่านข้อมูลต่างๆนานามากมายเป็นตั้งๆนะฮะในปี สองพันยี่สิบ นะครับกำลังจะหมดวาระอยู่แล้วเนี่ย Angela Merkel ก็เผชิญกับความท้าทายอาจจะเรียกเป็นครั้งสุดท้ายในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือนะครับเชื่อมาตลอดว่าสิทธิเสรีภาพนะในการเดินทางในการเคลื่อนที่ของของผู้คนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเป็นหนึ่งในสิทธิสูงสุดนะครับนี่ย้อนหลังกลับไปเพราะเธอเติบโตมาในเยอรมันตะวันออกด้วยเนี่ยนะซึ่งเธอไม่ได้รับสิทธินี้เนี่ยเธอกำลังบอกว่ามันท้าทายมากเพราะเธอกำลังต้องขอให้ประชาชนของเธอเนี่ยนะครับอยู่บ้านไม่ออกจากบ้านเนื่องจากโควิดใช่ไหมสถานการณ์ของการเสียชีวิตของผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราแล้วก็การที่ผู้สูงอายุไม่ได้รับการไปเยี่ยมไม่ได้เด็กๆต้องถูกกักตัวเนี่ยมันขัดแย้งกับ ความเชื่อของเธอส่วนตัวมากไม่ใช่แค่นั้นนะมันยังขัดแย้งกับมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญของเยอรมันอีกด้วยนะครับเธอก็มีสุนทรพจน์หลายครั้งที่พูดกับประชาชนนะหลายครั้งเราจำได้มันเป็นสุนทรพจน์ที่น่าประทับใจหลายครั้งเนี่ยมีครั้งหนึ่งช่วงแรกๆที่โควิดเลยเธอบอกว่า เสรีภาพในการเคลื่อนไหวและการเดินทางเป็นหนึ่งในสิทธิสูงสุดของประชาชนแต่รัฐบาลจำเป็นจะต้องจำกัดมันแต่จะจำกัดมันอย่างสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับหลังจากนั้นก็สถานการณ์ก็ค่อยๆดีขึ้นนะฮะการระบาดก็ดีขึ้นไปนะครับ เธอคิดอยู่เหมือนกันว่าเธอจะลงรับเลือกตั้งอีกดีไหมนะครับแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เธอก็บอกว่าโอเคเธอคิดว่าสิบหกปีเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ Angela Merkel บอกว่าเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอเนี่ย เริ่มประท้วงแล้วนะว่ามันชักจะ ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับเธอก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่สองธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดพร้อมกับพิธีการอำลาที่ยิ่งใหญ่ตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่อยากจัดงานนี้นะครับเพราะว่าการระบาดของโควิดยังคงดำเนินอยู่แต่ว่าโฆษกรัฐบาลของเธอเนี่ยนะครับ บอกว่าเฮ้ยงานนี้ไม่ได้จัดเพื่อเธอเหนือกว่าตัวบุคคลมันเป็นการจัดเพื่อตำแหน่งที่เธอเป็นไม่ใช่ตัวเธอนะฮะมันเป็นพิธีเกียรติยศเขาเรียกว่าเป็นรัฐพิธีนะครับแต่ว่าก็พิธีการก็ถูกปรับให้เข้ากับสถานการณ์ไม่มีงานเลี้ยงรับรองนะครับเชิญแขกน้อยลงนะครับแล้วก็มีบรรเลงบทเพลงที่ Angela Merkel ชอบนะฮะวงทหารก็จะบรรเลงบทเพลงสองเพลงที่เธอชอบนะครับหลังจากนั้นก็ เธอก็ไปที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีกับเพื่อนเพียงไม่กี่คนแล้วก็สามีนะครับงานเลี้ยงอำลาของเธอเนี่ยนะครับก็เหมือนงานเข้ารับตำแหน่งในฐานะรัฐมนตรีวันแรกเลยมีอาหารเหมือนกันมีอาหารง่ายๆคือไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นเยอรมันแล้วก็สลัดมันฝรั่งเสิร์ฟแค่นั้นเองนะครับ Angela Merkel เนี่ยบอกว่า เธอเนี่ยเติบโตมาในระบอบเผด็จการตลอดชีวิตเรียกว่าวัยรุ่นนะของเธอแล้วเธอรู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในในฐานะที่ได้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นตำแหน่งสูงสุดของประเทศมหาอำนาจหนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะ เธอคิดว่า อิสรภาพและความหมายที่แท้จริงของคำว่าเสรีภาพเสรีภาพคือสิ่งที่เธอเรียนรู้ จากทั้งหมดนี้เสรีภาพไม่ใช่อิสระจากบางสิ่งอย่างเดียวแต่มันยังมาพร้อมความรับผิดชอบต่อบางสิ่งด้วย ในฐานะพลเมืองเราได้รับเสรีภาพในการรับผิดชอบต่อคนรอบข้างต่อชุมชนของเราและต่อประชาธิปไตยและเธอบอกว่าสำคัญที่สุดเลยนะปิดท้ายก็คือเสรีภาพจะมีอยู่ได้ต่อเมื่อมันใช้ได้กับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.